เมื่อช่วงบ่ายวันอังคารที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาที่สนามลีโอสเตเดียม ทีม Rapid Bangkok Glass เอฟ ซี ได้มีการเปิดตัวและเซ็นสัญญากับแมตต์สมิธอดีตกองหลังทีมชาติออสเตรเลียของทีมบริสเบนโรอาร์วัย สามสิบสอง ปีเข้ามาร่วมทีม ด้วยสัญญา สอง ปี โดยมีนายสุภสินลีลาฤทธิ์รองประธานสโมสร นายกิติศักดิ์จิรภาสุขสกุลผู้จัดการทั่วไป นายสุรชัยจตุรภัทรพงศ์ผู้อำนวยการสโมสรและริคาโดโรดริเกสเฮดโค้ชใหญ่ของทีมเข้าร่วมในงานแถลง โดยหลังจากการเซ็นสัญญากับอดีตดาวเตะของทีมบริสเบนโรอาร์ที่จะเข้ามาสวมเสื้อเบอร์ สี่ ของทีม The Rabbit ลุยศึกในฤดูกาล สองพันสิบห้า โดยเจ้าตัวได้เผยถึงความรู้สึกว่าดีใจที่ได้เข้ามาร่วมทีมที่มีศักยภาพอย่างบางกอกกลาส โดยเป้าหมายของตนเองคือการต่อยอดความสำเร็จในอาชีพของตน และเชื่อว่าด้วยศักยภาพที่ทีม บี จี มีจะสามารถประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก พร้อมกันนี้เจ้าตัวยังเผยว่าพร้อมจะทุ่มเทอย่างดีที่สุดเพื่อพาทีม บี จี ประสบความสำเร็จในฤดูกาล สองพันสิบห้า ให้ได้ สำหรับแมตต์สมิธได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมทันทีในช่วงเย็นที่ผ่านมาด้วย
ก็ถือว่าเป็นการแก้จุดบกพร่องนะครับของแนวรับของ บี จี เมื่อ ฤดูกาลที่แล้วนะครับที่เรามีปัญหาอย่างมากนะในช่วงท้ายฤดูกาลแล้วก็ในช่วงแมตช์สำคัญสำคัญที่เราต้องไม่เสียประตูนะครับก็ถือว่าเป็นการซื้อผู้เล่นที่ ตรงจุดนะครับเรามาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากฤดูกาลที่แล้วในเรื่องของแนวรับนะครับแล้วก็ แมตต์สมิธเองเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะครับเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของ เอลีกนะครับแล้วก็มีภาวะผู้นำ นะนั่นเป็นสิ่งที่ทาง บี จี ได้มองว่าเราต้องการนักเตะประเภทนี้นะครับ ใช่ตอนนี้คือตั้งแต่ว่านักเตะในไทยเองหรือว่านักเตะต่างชาติเองที่มาอยู่ในทีม บี จี เนี่ยก็ทุกคนก็พยายามจะปรับจูนให้กับระบบการเล่นของโค้ชก่อนนะครับอย่างแรกเราก็มาดูว่าเราเนี่ย จะสตาร์ทในรูปแบบไหนบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้นักเตะก็เพิ่งมาซ้อมกันได้แค่สัปดาห์เดียวนะครับโค้ชก็พยายามที่จะจูนนักเตะแล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับนักเตะนะครับในส่วนของเรื่องของแท็กติกเนี่ย ผมก็มองว่ายังต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้นักกีฬาเพิ่งกลับมาจากการพักผ่อนนะครับก็คงใช้เวลาในช่วงเดือนหน้านะครับ
I'm um, I'm very excited to be here. I think um, the last couple of weeks it's um, been uh, a bit of a process, but I'm very pleased to be in Thailand and very pleased to be here um, at the at this great stadium and looking forward to, to getting in and training with the players today.
ก็รู้สึกเหนื่อยมากที่ได้แต่ว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าเขาเพิ่งจบแมตช์ กับทีมเก่า แล้วก็บินมาที่นี่เลยครับ แต่ว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้ได้มาร่วมทีมในประเทศไทย แล้วก็วันนี้ก็จะได้ ร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นครั้งแรกครับ
My, my objective to come and join Bangkok Glass this year is to continue to be successful. Um, I've had a, a very successful last five years at Brisbane Roar. I see the, the great potential here at Bangkok Glass, the, the great players that are here, and I'm very much looking forward to the new challenge of, of what's coming this forthcoming season.
ก็คือเขาบอกว่าเป้าหมายของเขาก็คือเพื่อสานต่อความสำเร็จของอาชีพของเขานะครับ เพราะว่าเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมากับบริสเบนโรเขาประสบความสำเร็จมาก เขาก็คิดว่าสโมสรแห่งนี้นี่มีศักยภาพด้วยผู้เล่นต่างๆ สามารถประสบความสำเร็จและต่อยอดให้กับอาชีพของเขาได้ครับ
Yes, um, one of my best friends is Erik Paartalu that played at Muangthong uh, last season, and um, when he signed there, we were constantly in, uh, in on, on Facebook and chat, and he was telling me an awful lot about the Thai League, and um, I, I followed the Thai League, the highlights of his games. Um, I, I saw the great stadiums, the great fans, the, the very, very good players. So um, I've done a lot of research over the last twelve months in and in and um, uh, with the league, so um, particularly over the last couple of weeks as well.
ก็เขาบอกว่าเขาก็ได้ติดตามจากเพื่อนสนิทของเขาอิริกปาตาลูที่เคยค้าแข่งกับเมืองทองนะครับ ก็ได้คุยผ่านทาง Facebook แล้วก็ต่างๆ ปาตาลูเขาก็บอกว่าเนี่ยที่นี่ก็เป็นลีกที่ดีมีทั้งแฟนมากมายแล้วก็การแข่งขันที่สูงนะครับ แล้วเขาก็ได้ศึกษาจากอินเทอร์เน็ตต่างๆ เป็นเวลา สี่ เดือนก่อนที่จะมาร่วมทีมที่นี่ครับ
I've seen the, the, the fantastic videos and the pictures of the great fans here at Bangkok Glass. I hope that they like to see me play, and I have to earn, earn, uh, earn that through my performances on the pitch. So I very look forward to, to playing, playing and performing well for, for the club and also for the fans.
ก็เขาบอกว่าจากวิดีโอที่เขาได้ดูมาสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ที่สุดอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือแฟนๆของที่นี่ครับเขาก็หวังว่าเขาจะได้ลงสนามแล้วก็แสดงความสามารถทุกอย่างเพื่อทั้งสโมสรและเพื่อแฟนๆทุกคนครับ